สวัสดีครับจากร้านเมกเลยครับผมวันนี้จะมารีวิว Keyless นะครับผมติดตั้งใน Honda Civic นะครับผมพร้อมอัปเกรดหน้าจอ LCD นะครับผม อันนี้ระเบิดหน้าตา LCD ที่สามารถอัปเกรดได้นะครับผมและมีรีโมทตรงรุ่นเหมือนเดิมนะครับผม เรามาดูฟังก์ชันแรกนะครับผมเดินเข้ารถรถคลายล็อกเดินออกนอกรถรถล็อกนะครับผม รถล็อกอยู่นะครับเดินเข้ารถนะครับผม เสียงปิ๊บปิ๊บแสดงว่ารถคลายล็อกแล้วนะครับผม นะครับ รถคลายล็อกแล้ว จะเดินออกนอกรถนะครับผม เสียงปิ๊บแสดงว่ารถล็อกแล้วนะครับผม ฟังก์ชันต่อมานะครับสั่งสตาร์ทจากรีโมทนะครับผม เดี๋ยวมากดสั่งสตาร์ทนะครับ กดที่ปุ่มสั่งสตาร์ทได้เลยครับผม รถได้ทำการสตาร์ทแล้วนะครับผม เราจะมาดับจากรีโมทครับผม กดดับครับ รถได้ทำการดับแล้วนะครับผม สำหรับฟังก์ชันต่อมานะครับผมเราจะสั่งสตาร์ทด้วยรีโมทและดับด้วยปุ่มนะครับผมกดสั่งสตาร์ทนะครับผม รถสตาร์ทแล้วนะครับผม ในขณะที่รถสตาร์ทนะครับผมรถก็จะล็อกอยู่นะครับเราจะเดินเข้ารถและดับด้วยปุ่มกันนะครับผม รถล็อกอยู่นะครับกดคลายล็อกได้เลยครับผม เราเข้ามาที่รถนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในรถแล้วนะครับผมวิธีการดับนะครับผมเหยียบเบรกครับกดปุ่มสตาร์ทได้เลย รถทำการดับมาแล้วนะครับ ฟังก์ชันต่อมานะครับผมเรามาดูการใช้ปุ่มสตาร์ทกันนะครับผม ปุ่มสตาร์ทนะครับผม กดครั้งแรกนะครับผม เป็นไฟ ABC นะครับผมกดครั้งที่สอง เป็นไฟ on นะครับผมหน้าปัดทำงานนะครับผม นะครับ กดอีกหนึ่งครั้งจะเป็นดับนะครับผม จะเป็นดับนะครับวิธีการสตาร์ทนะครับผม เหยียบเบรกครับผมกดปุ่มสตาร์ทครับ เราได้ทำการสตาร์ทแล้วนะครับผมวิธีการดับครับผม นี่เราสตาร์ทแล้วนะครับ วิธีการดับครับผมเหยียบเบรกครับกดปุ่มสตาร์ทครับผม รถได้ดับแล้วนะครับผม ครับสำหรับฟังก์ชันต่อมานะครับผมเรามาดูการใช้รีโมทกันนะครับผมในขณะที่รถสตาร์ทอยู่นะครับ ตอนนี้รถสตาร์ทอยู่นะครับผม เราจะมาดูที่การใช้รีโมทกันนะครับผม ตอนนี้รถก็ คลายล็อกอยู่นะครับผมเรากดล็อกครับผม นะครับ กดล็อกแล้วนะครับ กดคลายล็อกครับผม คลายล็อกแล้วนะครับผมกดจากหน้าจอมั่งครับผม เดินไปที่หน้าจอนะครับผมกดล็อกครับ กดคลายล็อกครับ ฟังก์ชันนี้สะดวกสบายมากครับผมเหมาะสำหรับการไปทำรั้วใกล้ๆนะครับผมและกดรีโมทไว้นะครับ เพื่อที่เราจะเปิดแอร์ให้คนนั่งข้างๆได้ เย็นนะครับผม เพื่อเราอยู่ในรถนะครับผม ผมจะเดินออก นอกรถนะครับผม เมื่อเราออกมานอกรถแล้วนะครับผมปิดประตูแล้วล็อกได้เลยครับผมกดล็อกครับ อันนี้รถล็อกอยู่นะครับผม ครับ เราก็สามารถไปทำธุระใกล้ๆแถวนี้ได้เลยครับผม นะครับ หลังจากที่เราทำธุระเสร็จนะครับผมเดินเข้ารถได้เลย นะครับ เดินมาที่รถนะครับผม ตอนนี้รถล็อกอยู่กดคลายล็อกครับผม คลายล็อกปุ๊บเข้ารถได้เลยครับผม สามารถขับต่อได้เลยครับ ครับ ต่อมานะครับผม เราจะมาดูระบบความ safety นะครับผม ตอนนี้รถล็อกอยู่นะครับผม รถล็อกอยู่นะครับ เมื่อถูกการโจรกรรมหรือการถูกขโมยนะครับผม อันนี้ ปลดล็อกโดยไม่ถูกต้องนะครับ โดยไม่ผ่านรีโมทนะครับผม ปุ่ม เห็นไหมครับ แค่เหยียบเบรกนะครับผม ระบบ safety ก็ทำงานทันทีนะครับ ปุ่มสตาร์ทใช้ไม่ได้นะครับผม นะครับ ไม่ขึ้นเลยเหยียบเบรกกดสตาร์ทก็ไม่ได้นะครับ อันนี้ระบบ safety แล้วนะครับ